กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผม วันนี้เราจะเล่นเกม PUBG Mobile นะครับ เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมเนี่ย มันมีการอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า คุณผู้ชม ซึ่งเวอร์ชันเนี้ย เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า เนี่ย มันเหมือนแบบเป็นเวอร์ชันแห่งอนาคตนะครับผมนะ ที่จะนำทางไปสู่ภาคต่อนะครับ ภาคต่อนี้ก็คือ PUBG New State นะครับ เขาบอกว่าจะเปิดให้เล่นในปีนี้ครับ ตอนนี้ก็ให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ทุกคนก็ไปลงทะเบียนกันได้นะครับ ถ้ามันมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็อาจจะ cast เกมนั้นก็ได้คุณผู้ชมนะ ก็ติดตามรอดูกันเลยนะครับ ซึ่งใน PUBG Mobile เนี่ยมันมีโหมดใหม่มาคุณผู้ชมนะ โหมดมันชื่อว่า Mission Ignition คุณผู้ชมนะ หรือภาษาไทยว่าภารกิจจุดระเบิดนะครับ เขาจะใช้แผนที่ Erangel นะผมนะ เป็นหลักนะครับ เขาอาจจะแบบมีการเปลี่ยน เปลี่ยนที่บางที่นะครับ อย่างเช่นโรงเรียนเนี่ย เขาจะเอาโรงเรียนออกนะครับ ให้เป็นแบบเป็นบริษัทของ ของอะไรว่าที่เป็นบริษัทแบบแหล่งพลังงานของเขาไม่รู้อะ แหล่งพลังงานอะไรบางอย่างอะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นโหมดนี้กันครับผม เฮ้ย โอ้โห น่ารักอะ โอ้โห ทักทาย อื้อหือ มีการทักทายด้วย นี่ครับคือการอัปเดตนะครับในเกาะรอนะผู้ชมนะ แล้วก็จะมีนี่ครับผม จะมีบริษัทนะครับที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ กับ กับตรงนั้นนะครับผมนะ เนี่ย ตรงนั้น ตรงนั้น แล้วก็จะมีแผนที่นะผู้ชมนะ แผนที่นี่ ให้เราดูเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มันจะมีการอัปเดตอีกอย่างหนึ่งผู้ชมนะ ก็คือเมื่อเราแบบ สมมุติว่าถ้าเราจะ mark อยู่ ถ้าเราจะ mark ตรงนี้ มัน มันจะ มันก็จะมีปุ่มให้เรากดนะครับว่ากระโดดอัตโนมัติผู้ชมนะ พอเรากดเนี่ย เราก็คือแบบ มันจะกระ มันจะกระโดดอัตโนมัติเลยผู้ชมนะ โดยที่เราแบบไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ มันจะกดให้เราเองผู้ชมนะ โห ก็ถือว่าดีนะผู้ชมนะ จะลงหรือยังเนี่ย อ้าว โอเค โอเคครับผู้ชม ตอนนี้ก็ลงแล้วผู้ชมนะ นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง ลงแล้ว ถือว่าดีนะเนี่ย ถือ ถือว่าดี ถือว่าดี มีใครตามผมมาป่ะเนี่ย ไม่มีผู้ชมนะ โอเค บ้านอยู่สักไกลเชียวเพื่อน โอเค โอเค มันต้องกด ไม่ต้องกดแล้ว โอเค ไม่ต้องกดแล้ว กระโดดอะ ไม่ต้องกดแล้ว เพราะตอนนี้เราถึงที่จุดหมายแล้วนะครับผม นะครับ ผมคิดว่านะ ผมเปลี่ยนมุมกล้องเป็น เอฟ พี พี ดีกว่า ถ้าผมเปลี่ยนเป็น ที พี พี เนี่ย มันจะแหลกนะผมนะ คิดว่าถ้าผมเล่น เอฟ พี พี เนี่ย ผมว่ามันน่าจะไม่แหลกนะผู้ชมนะ เพราะว่าเห็นหลายครั้งแล้วมันไม่แหลกนะผู้ชมนะ ไม่แหลกแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นกลนะครับ นี่จะเป็นคลิปแรกหรือเปล่าที่ผมจะเล่นเป็น เอฟ พี พี เนี่ย หรือเปล่าวะ หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน ลองดู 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 โอเคผู้ชมนะจังหวะนี้เราก็ได้ออกมาจากบ้านแล้วผู้ชมนะถ้าผมไปที่โกดังเทสลาก่อนเนี่ยผมคิดว่านะมันน่าจะมีพวกที่แบบ กำลังสุ่มฆ่าอยู่นะผู้ชมนะผมคิดว่า ผมไปตรงที่ดิ่งตัวดีกว่าผู้ชมนะตรงที่แอร์โคนวียอนนะผมนะนี่ตรงที่แบบจุดจุดสีส้มเนี่ยจุดสีส้ม เพราะว่าถ้าเราไปเนี่ยเราจะได้ไปนั่งรถไฟด้วยผู้ชมนะเออถือว่าดีนะถือว่าดี โอเคผู้ชมถึงแล้ว มีใครยิงแถวนี้เนี่ยอย่าเพิ่งยิงดิเฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวผมจะไปตรงที่ แหล่งพลังงานนะครับผมนะที่เป็นบริษัทนะครับผมมาดูกันว่าเป็นยังไง ไปที่แหล่งพลังงานกันเป็นบริษัทนะเป็นบริษัทเป็นบริษัท เย้ โอ้ย เดี๋ยวสิ โอเคไปกันไปกัน กลัวมีคนมากเลยเฮ้ย โอเคผู้ชมตอนนี้จังหวะนี้ผมกำลังไปตรงที่ นี่ผมนะแหล่งเห็นเขาบอกว่ามันเป็นแหล่งพลังงานอะไรบางอย่างไม่รู้เหมือนกันนะ จังหวะนี้ผมกำลังจะลงไปแล้วผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปตรงที่ตรงนั้นนะฮะ ชึบ กางร่มกางร่มชึบสวยงาม สวยผมไป let's go let's go let's go มามามา เนี่ยผู้ชมนะมันจะมีลิฟต์ด้วยมันจะมีลิฟต์ด้วย อ้าว อ้าวลิฟต์ โอ้โหจะจะใช้อยู่เลย สวยลิฟต์อ่า คือดีมากมีลิฟต์ด้วยอ่ะจริงๆดูโอ้โหสวยงามชม คือที่เนี่ยมันจะมันก็จะมีของเยอะอยู่นะเออของที่ของที่เนี่ยคือเยอะอยู่นะ คนก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะผมนะแต่ต้องระวังศัตรูด้วยนะครับ มาผู้ชม เดี๋ยวจุดต่อไปครับผมนะเดี๋ยวผมจะไปหาน้องหมาผมนะน้องหมาลาดตระเวนผมนะน้องหมาที่แบบช่วยเราหาของสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาที่แบบเพิ่มเลือดจนเต็มหรืออาจจะเป็นเกราะสามอะไรอย่างนี้นะครับหรือหมวกสามนะครับ เอ้าเดี๋ยวบริษัทเทสลาเหลือแค่อันเดียวแล้วเหรอ เอาแล้วผู้ชมบริษัทเทสลาเหลือแค่หลังเดียวแล้ว อ่ามชมมา เปิดเปิด หนีน้องหมาผู้ชม ทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูนี่ผู้ชมมันช่วยหาเนี่ยดูดิ ช่วยหา ดูดิ แต่ นี่ผู้ชม เห็นไหมผู้ชมหมามันก็ตามเรามาด้วยเออเป็นไงดีมากอ่ะ แต่ผมแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าหมาน้องหมาอ่ะสามารถขึ้นรถไฟได้เปล่านะเออเดี๋ยวลองดูปะล่ะเออลองดูลองดูลองดู ถ้า part ถ้าถ้าคลิปนี้ผมไม่ได้นั่งรถเทสลาก็ขออภัยกันด้วยผมนะ โอ้ตกใจน้องหมาไอ้บ้าไอ้ตกใจหมด คือคือน้องหมานี่คือช่วยหาของสำคัญดีมากคุณผู้ชมนะ โอเคครัชคุณผู้ชมตอนนี้คือเราต้องรอรถไฟมานะครับภายในประมาณห้าสิบห้าวิคุณผู้ชมนะ อือหือ มันมาแล้วดูโอ้มันมาแล้ว โอ้โหรถใครวะเฮ้ยเร็ว โอ้ ชิปปิ้ง ชิปปิ้ง รถใครวะ รถใครวะรถใครวะไปเร็วๆ รอดรอด เมื่อกี้รถใครตามมาวะเมื่อกี้คนน่ากลัว รถใครวะ อุ้ยขนลุกเลย นึกว่าจะตายตายคารถไฟ เดี๋ยวผมจะไปลงตรงที่บ้านน้ำท่วมผู้ชมนะ เร็วสิ สวยครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวผมจะมาไปตรงนี้แล้วกันผู้ชมนะแต่ถ้าเรา เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวรถไฟอย่าเพิ่งรถไฟ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทำไมเหวอแทนที่ผมจะนั่งรถไฟไปใช่ไหมชมและผมก็แบบนี้เลย เอ้ยเอ้ยอ้าวโอ้ my goodness เออไม่เอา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  ไม่ โถยนั่งรถเทสลาแล้วอะแล้วแล้วเราก็ยังขายเนี่ยมอเตอร์ไซค์ต้านแรงโน้มถ่วงอะ โคขายอยู่แค่สองอย่างใช่ไหมนะ ไม่ คลิปหน้าถ้าคลิปหน้ามีอะ ทุกคนก็ติดตามเรากันได้ชมนะเผื่อผมอาจจะได้นั่งรถเทสลาไม่ก็มอเตอร์ไซค์ต้านแรงโน้มถ่วงชมนะก็ติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง DNT Studio นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม yeah.
美しい眺めだった。
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいだ。望み通りだろう。美しくもがくよ。互いの砂時計眺めながらキスをしようよ。さよならから一番遠い場所で待ち合わせよう。